อืม ท้องฟ้าหลังฝนทุกคนเอ้ยครึมๆมืดๆเสียงเขียดจะหน้าฮ้องออดแอดออดแอด โธ่ มะคุงกระดกคันละดกกินน้ำกระบ่ทัน ผู้ เป็ดไก่ก็เต็มอยู่เนาะทุกคนเนาะ สบายดีเด้อสบายดีตอนค่ำๆเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้กะ ฝนตกเบิดมื้อทุกคนน่ะบ่ได้ไปทางใดเลยมื้อนี้นะ มีการ สิไปก็บ่ได้ไปฝนจะก็มาหยุดประมาณบางห้าโมงแลงนี่แหละ เดี๋ยวอัน บ่าวเอื้อกับ อาร์ตี้ที่เพิ่นเฮ็ดกินกันอยู่ทางในเนาะซื้อข้าวเปียกมาเฮ็ดกินเดี๋ยวบ่าวนำสิพาไปเบิ่ง เฮือนก็สีหกหก
มันมีต่างๆกันถูก
ทำอะไรกิน
ต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียกจ้าวันนี้ก็
มื้อเช้าก็ข้าวเปียก
กินมาแต่สะเออมาแต่ผู้
เออ
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อโฮเทพอภิจ้า
อาร์ตี้สว่างจ้า
จ้า
พี่โอบอกว่า
<laughs>
พวกเธอจะไปเที่ยวโทรมาหาฉันเลย
ว่า อ๋อพี่อันนี้นะ
เออ
อุ้ยจะไปอยู่นี่งานนี่นี่งานทรงเฮอนี่
เรือนั่นไง
วันที่สิบเพอวันเดือนสิบช่วงวันที่สามหาวันที่ห้าสิไปอยู่
ไปมันละ
คันโพคันคันบริเกียวข้าวได้
อุ้ยเฮาเข้าโดเออเฮาเข้างานเฮา
เออ
เข้ากลาง
ทำงานฉันใช้เขางาน
ตอนนี้ก็จะเอาน่องไก่ลงพี่น้องจ้าตะกี้มาเสียโคไก่แต่มันไม่มีนะจ๊ะแล้วก็เลยเอาน่องไก่ใส่ลงไปนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สิปุ่งสียางก้อนเนาะ
อาโครงไก่
ไอ้ดอกเงินล้างนี่เพิ่นกินรสดีพี่น้อง
รสดีเปลืองเด้อเหือนลังนี่
โอ้ ใส่ละจองนะมาดู กินรสดีก็สิต้มข้าวเปียกพี่น้องโอ้ยไปใส่ก็บ่ได้จ้าปนนักยุทธเศร้าแล้วก็ได้ออกแต่เฮือนบางนึงนี่ละ
<laughs> ป้าเนาะมันโล่งคักอีหลี ซ่อนป่าบ้านอำมาลาโล่งคักโล่งแหน่มื้อนี้นะ
จ้า
หากมื้อนี้ปลาซิวโล่งค่อยว่ามื้ออื่นปลาเค็งปลาคอมันสิโล่งหลาย แต่ว่าปลารดซ่อนปลารดค่อย
บ้านอื่นเขาเจ้ากินปูกินปลาบ้านนี้ต้มข้าวเปียกจ้ะ
ต้มข้าวเปียกจ้ะ
เพราะว่าทำไม
ไม่มีโต่งไม่มีหลีนะจ๊ะอันนี้ก็มีอยู่น้อยนึงไงบริท่าแล้วพี่น้องเอิร์ธพอ สองสามโตเนาะก็ได้ลง
บ่อันนั้นอยู่ในหนองมันบ่ยักปานใดเนาะ
อืมเพราะว่าเขาขังไปดิคันว่าบริขังอะแม่ลงกันอยู่
เออเฮาค้าง คันแม่นว่าอยู่กลางนาเสื้อโครงขาวน่ะมันก็คักเลย
บ่ได้เฮ็ด
อุ้ยนาเฮาก็หลายเนาะ
ลายกาเจ้าของเขากิน
คันไปเฮ็ดนะ อือ
จะคอเขากิน ตอนนี้กำลังปรุงน้ำนะจะใส่น้ำมันหอยลงไปจะสองก่อนแล้วก็จะตื่นนะพี่น้องเนาะ สูตรใช้สูตรมันเลยพี่น้องอันนี้สูตรก่อนจ้ะ
ใส่น้ำมันหอย
หอยลงไปจะสอง ทัพพีเนาะ
ข้าวเป๊ะข้าวเป๊ะไทยหรือข้าวเป๊ะลาว
ข้าวเป๊ะลาวข้าวเป๊ะไทยนี่บ่ไหวจ้ามันเปื่อย
ลาว
มันแล้วอักลากไปแล้ว
เออไปกิน
เส้นมันแล้ว
แหละ จักแม่นย่างเป็นย่าง
ใจผู้ว่าสิซื้อซอสมะเขือเทศมาไว้ก็บ่ซื้อ
เออ สหาบาทหนึ่ง
โอ้ยมันลืมนี่แหละ
ไปไปซื้อใหม่
โอ้ผ่านไปเฮ้ยเปื้อนเปื้อนเปื้อน
ไป
กะปิเบิด
ไปชื่อเจ้า
จ้าแค่นี้เองก็อะไรในสายแหลก ก็จะอุ๊แต่ละสองคนเท่านั้น
เดือนละโลนี่ใช่เฮ้ย คอยซื้อแต่แต่คอยเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
บ่ยันว่ามีพอเดือน
จ้าก็มาเดือนละโลเลยเนาะเออ
อุตส่าห์ว่าเดือนละโลละได้
ซื้อตั้งแต่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นตั้งแต่ จะกี่ว่ายามใด
แต่สิได้มันเบิดแว้งรอบหนึ่ง
อืม พวกเธอตะกินแป้งนัวลาย
จะจะมาหลายมันเบิดเธอหนึ่ง
เออ
บ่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 
แล้ว
เธอตะกินแป้งนัวเยอะเกินไปนะ
ผมมันจังล่นเบิด
จะใส่ประมาณนี้ก่อนพี่น้องจ๋าเนาะ
กรรมพันธุ์ไม่ใช่เกี่ยวกับแป้งนัว
จังไปเติมเอาน้ำลังความหวานนี่นะจ๊ะตื่มของไขมันเอาเนาะ ไม่มีอะไรมากผักหอมผักหอมครับกับบะมี่จะสั่งที่ได้นะเอ้ย
ผ้าอยู่นี่
โอ้ยผักหอมโบ้นะไปเอานะแม่
อ๋อ
ผ้าอยู่
บ่
บอบอผักยา
โอ้ยเจ้าคือมีซื้อลูกชิ้นปลา
มันบ่ม
มันมีได้
ี
เออเอาลงมาลดจะมาลงมาลดทำมันกลมกลืนกันเข้าไป
หอมผักหอมหอมหอมอยู่ในเฮิรน หอมน้อย
หอมหอมอย่าง
หอมปลอม
หอมน้อยหอมปลอมหรอ
หอมโบก็อยู่นาน
ถ้ามีอัน
อันนี้ เอาลงบ่
จ้าเอาลงจ้าเบิ้ง มันอยู่ในตู้บอกเขาเสี่ยวห้ามัน
อันใด
หอมน้อยเธอละ
อืมอยู่ในตู้นั่นแหละตู้หกหกนะ
โอ้มันเปื่อนเออมันเปื่อยแล้วมันจักเปื่อยละ
โอ้ไก่สุด
อันนี้ก็มาคั่ว
อันนี้คือมาขวดตรงไหนชื่อหรอ
ชื่ออีหยัง
เดี๋ยววันยังชื่ออยู่
ชื่อบ้าบ่ใช่
สามสิบปีขึ้นลางกว่าประคอมตัวเดียว
ยังบ่ได้ปลูกอยู่เนี่ย
เออโอ้ใส่ข้าบ้า
ยังบ่ได้ปลูก
กระติดอยู่แล้วนะ
ไก่
ติดอยู่ไหนติดอยู่ไหน
อะ ตา กาบาซ้ำดีละติดแต่กูสิยอมเด้อ
ไปหาซื้อใหม่เด้ออยู่ตลาดเยอะแยะ เออ
หาเสื้อไม่ซะเด้อไปเอาได้ไปแขกนะก็ได้คันไปนั่นเออ
เนาะกกง่ายของเรากับกกง่ายคือกัน
บักหลายๆหนึ่งเออ
เบียร์มันหลายอยู่
กามาปลูกเออไปขอน้ำลามาปลูก ของเรากับปลูกใส่กองโฟมเราอยู่
ประกาศ
เหรอ
อืม บักลายหนึ่งในเครดิตนะกับแปลว่าปลูกตั้งแต่เอาน้ำร้านมาปลูก
กู นี่ก็ขี้ข้านปลูก
นะ
คันคันปลูกผัดไก่นั่น
นู่นไปปลูกข้าง
อย่ามาโทษไก่ข้อยเด้อ
ไปปลูกข้างนั้น
เออ
ปลูกข้างนั้นก็ไก่มันก็จิกเสียเขี้ยอยู่เห็นบ่กองโฟมฉันระเบิดอีกแล้วนะ
บริได้ ปิ้งกินเลือดจะไก่นั่น ไม่อยากปิ้งก็อยาก
โอ้ย สิเซาเลี้ยงแล้วแหละไก่นะ
สู้อ่ะดีกว่า
สิเลี้ยงเป็ดแทนบัดนี้ เป็ดก็ปล่อยมันไปลอยน้ำเข้าไปลอยเข้าบัดนี้
กดมันเลอะเลอะไปเทือนหลังนี่นะ
อืม เฮอมันลิ้นน้ำเนี่ยมันก็ลงปล่อยปลาเข้าแล้วแหละ
เป็ดหมูโลเกี้ยงอ้อยซอยไอ้เสียอยู่เป็ดเพิ่นเพิ่นว่า
มองบอก
ถ้ามันบ่ได้ลิ้นน้ำเป็ดเขาไปปล่อยตลอด
คนกับการตัก
มันเฒ่าแล้วจะว่ามันจักปีแล้วน่ะ
เพิ่นว่าเอามากินแล้วนะโอ้ยแต่เบิ่งแล้วยังคิดไปเป็นตาบ่แซ่บ มันบ่งาม
มีแต่กินปีมันกินโตมัน เออ
เอ้า ของแนวปีมันก็เฮ้ยแต่ว่ามันหักมันยังหั่นเด้
อืม
แล้วเห็นแต่อันกะอันมันเลยช่างล่าง
มันเฒ่าแล้วมันสองปีสามปีแล้ว
เจ้าออกโลดน้ำไข่ซองซานสุดแต่จะขายโลด
ก็นี้ข้อยสิเอารุ่นนี้ไว้นี่
ใครยังกูว่าอย่าง ไว้เกี่ยวข้าว
เก็บข้าวโอ้ย
กูกระตุนไว้ตั้งแต่ยามกลางคืนพี่
เนาะตุนเนาะบริเคยกินแต่เฮิงเลยนะ
อืม
ตุนเป็ดตุนไก่
อืม
ตุนกับโอ๊บมันเดียวกันเยอะ
โอบนั่นเดียว
อบ อบร้อนๆเอาอบไปเปื่อยบ่
โอบไว้ให้มันโดนโอบไปเปื่อย
ข้อยสิเอามาเนาะอยู่
เนี่ยซาวบาทนะจ๊ะนี่นะซาวบาทนะจ๊ะ
อ้าวเอ้ย
อืม
ว่าเออซาบะ
นี่หัวละซาวบาทจ้าทุกคนซื้อมาจากประเทศไทย
สลัดอิตาลี
เอ้าซื้อมาแต่เฮิงหรือว่าซื้อมามื้อนี้เอ้าคือมันจะมามาคือลายมือแท้จ้ะ
ซื้อมาเมื่อนี้ละ
โอ้ยก็มาเพิ่นมันอยู่นำเขาเนาะ
มือก็ได้เผื่อเขาสิขายออก
ตายเลย กะเนาะ
กินได้น้อยสลัดอิตาลีนี่ มาจากประเทศไทยเลยนะ
อืม จ้า จ้าจ้าจ้า บัดยามมีนะบ่ได้ยาก ตักกินอยู่ไว้ไว้
ไอ้กินได้
บัดยามบ่มีละยากยากอะไรก็ได้
โอ้ย เพิ่นกล้าเบิ่งมันมันนกกินจนเบิดเลย
ทั้งนกทั้งไอ้
อันยังสิปลูกที่บ้านนี่นะ
บอ
บ่บ่ใส่โลด
ใส่เลย
บ่ใส่บ่เบิดดอกใส่ถ้วยไผถ้วยมันเอาเนาะประมาณ
ไปให้เป็ด ซอยโลด
หรอ
อืมเก็บไว้ก็เน่า
บ่ใส่หม้อโลด
เนาะ
เก็บไว้ก็เน่า
ไม่ใส่ละมีดกันนะจะนับไปไว้เลยบ่ อืม ต่อถุงนะมาล่านะสิสิแตกอยู่นี่แล้ว
อืม
นะสองมา
รวมเบิดบ่
บอรวมเบิดมือนั่นน่ะได้สิบหกเหรียญ
จุ่มนั่นในที่บเรียน
อืมในคลิปละเรียนไปเรียนไป
อืม กินตั้งแต่อุกอ่างนี่เนาะ
อืม สะดวกสบายใจ
ทั้งเว้าทั้งถ่ายทั้งกิน
วันนี้ก็สิไข่แน่อยู่พี่น้องเพราะว่าเอาได้เส้นของลาวนะพี่น้องวางหันแต่ละเทื่อนะได้กับเส้นของไทยแหละมันแล้
เส้นของไทย
วเปื่อยเอเล่เอเล่อยู่
มันอ่อนเกินเนาะ
อืมมันอ่อนเกินไปแล้วมันบดแซ่บ มันเส้นลาวนี่ก็แซ่บเด้
พรุ่งนี้เราจะไปหาเห็ด
อ
อืม
ปวก
ถ้าฝนตกเนี่ยไม่ไปนะคะมัน
หม้อพดอ้อ
ฝนตกก็ไปโทรศัพท์แล้วก็ใส่ถุงฮ้อนไป
จืนสุดไม่ไป ฉันไม่เสี่ยงนะคะ
เอาใส่ถุงฮ้อนแล้วก็อย่างมาก
บอได้เป็นคือเธอนะบอได้อร่อยเลิกกับคุณลีดอีบอมัน
เป็นหกหกนะมึง
เป็นมัดผมจอก
ยาวแต่มันบริตัดมือใดก็มันบริตัด
อย่าจะคิดว่าจะไปตัดอยู่ปากซ่องทางคือ
แล้วก็บอกขึ้นแล้วดิคอยสิไปตัดแต่ได้มาขึ้นนี่เดี๋ยวนี้นั่นก็ได้ฝนนี่คอยขี้งอ
เปิดใจน้อยๆหลายล้านอยู่ก็ได้
มันบอกห่านนั่นนะบ่แม่นว่าได้ละคันเราละเอียด
ร้านใด
การอยู่อันขาประจำคุณละ
เออและอันไปตัดอยู่บ้านคืมเธอสิบตาลานใด
ก็หั่นนั่นแล้ว
ร้านนั้นบ่บ่ในข้างอันหมองคายป่านะก็มีในตรงข้ามเฮือนไอโนนะก็
อืม
วัยรุ่นนะฮะนะ
อืมอืม
ไม่ไม่ผ่านหรอ
อืม
ลองแล้ว
บ่บ่แม่นว่าลองเฮ้ย
ไม่เป็นไร
เบาหน้ากับบ่ผ่านแล้ว
อ
อื
ื
ม
บ่แม่นว่านั่นนี่ได้
ม
บ่แม่นว่าเขาบ่แม่นว่าเลือกหน้าตาแล้วไปอันนั้นก็ได้ แบบว่าเนาะมันก็น่าฮับแขกมันก็เป็นตาเขาอันนี้ผัดหน้าบ่ฮับแขก
อันนั้นหันอันนั้นบ่ครับแขก
นะ อืมอืม
อืม
นะ
กูก็บ่กล้าเข้าคือกัน
หน้าโหดๆหน้า
บอกพื้นเขาได้ประเดี๋ยวแหละเออ
บ่มันแบบลักษณะแบบมันมัน
ทรงโจร
ลักษณะแบบว่ามันในหันนะ มันหนึ่งมันบ่เป็นล้านแบบชัดเจน
มีแต่วัยรุ่น
เนาะจะปิดจะเปิดอะไร
เออสอง เออจากปิดจากเปิดสองมากๆก็คือแบบมีแต่วัยรุ่นเต็มอยู่ในหันแบบ ซึ่งมันแบบ เฮาผู้สิเข้าไปนะมันก็แบบบ่กล้าเออ
เนาะ
ก็เลยบ่เข้าเลือกที่จะบ่เข้า
ก็เลยบอกข่าวจ้ะ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายเนาะแต่ก็สิไปตัดให้ปลาคืบนั่นแหละอันนี้ก็อันนี้เธอตัดยุ
อืม บ่ทันได้ตัดแล้ว
เออหมดตัดกระยาแบบเส้นยาวโลก จะเอาเส้นลงแล้วล่ะค่ะเนาะไก่เขาเปื่อยอยู่
เปย
บ่เปื่อยกระยานั่นเนาะแขวสมีเด้อบริเวณใส่แขวเล็กลวด มาเด้อพี่น้อง
จ้า
เสร็จลงก่อนพี่น้องเอ้ยหนึ่งถุงถุงละหนึ่งกิโลจ้ะ
อืม
สามคนโล
สามคนโลนะจ๊ะ
ต้มเยอะๆเลยถ้าพรุ่งนี้ก็จะหอบลงไปให้แม่นางกิน
จ้ะ ถ้าฝนตกเธอก็ไม่เห็นนางนะคะ
ตบขึ้นได้ไหม
เห็น
เพราะว่านางจะพยายามตกกับผัวแค่นั้น
นี่ก็เอาไปแขวนไว้ แล้วก็ไปหาเห็ด
อืม
โอ้ยบ่แม่นเราไปหาเห็ด
บอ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 
แล้วก็ไปคือกัน
โอ้ยเราบ่ได้หาเอาน้ำเห็ดแต่นี่เราหาเอาน้ำพัวแล้วพูด
เราไปมือมือวานนี่ไปเนี่ยมันบ่ได้
เห็ดนะ
ได้แต่เฮ็ดไข่สองสามดาว
บอก
เฮ็ดบ่จะปกไว้ให้ได้อ้ำมันเพิ่นก็มีแต่ไปเบิ่ง
บอบอบอเขาไปเยืองเดี๋ยวนี้นั่น
บ่
อืมเขาไปเยือง ขนาด ฮอเจ้าปูซะแต่เขาก็ยังไปเยือง
แม่นบ่
มีแต่ว่าเขาปกไว้บ่
มีแต่บอลปกไว้นะครับไปเยืองนะรีโลได้
บ่นี่อัน ฉันปลูกไว้อยู่ในอันหมองอันนี้นั่น
ส่วนมัน
ส่วนมันน่ะบ่มีไผเขานะ
เขาเขาก็ผู้
เฮ็ด
เห็ดไข่
รู้จักคือกัน
เออแถวอันคูมันเขานะ
เออ
บอลเก้านั่นแหละคือโซ
กระบวนเก้าหมองหัวโพนน่ะ
อืม ผมมีไฟข่าวแล้ว
บ่คำบ่มีไผเขาดอกหั่นน่ะ
มือเดียวเท่านั้นมันใหญ่โลดเฮ็ดนั่นเฮ็ดไข่นั่น
แม่นบ่เน่าแล้วเน่าแล้วไว้นะ
จ้า เน่าแล้วคันฝนตกในนี้แห้ง
อ่ะกูเอาไปตอกปลูกไว้
โอ้ยมันยังดอกเน่า
ปกกันแล้ว
มันซึมเหมือนแม่นสิว่าปกแล้วมันสิคือเฮือน
อืม ปกทั้งเทิงทั้งหลุมมันไหลลัดเออ
อืม
เอามันอยู่ในอัน
คูมันนะอืม
คูมัน อืม
คูมันอยู่
เออสิไปเบิ่งมื้ออื่นน่ะ
อืม
เบิ่งมาเบิ่งก็ได้สิไปทะเลาะเบิ่งไต้หวันก็ยังได้อัน
นะ
นี่ละโง่
ยังโง่
แต่ว่า
เพื่อนสาวอีนาง ซ้อยพี่น้องเอ้ย
เห็ดปวกเต็มกระตา
เฮ็ดพวกเต็มกระต้าบานหุ่งจีร่อนอยู่มันอะไรกอดบ้านกอดเมืองอีนางห่านั่นนะ
มื้อนี้เราต้องได้มื้อ มื้อเราต้องได้เห็ดโปะ เห็ดโปะตาบ
<laughs> สำหรับบริวางในคันโลไปละปุ่นนะแต่เก้านะแม่นอยู่แต่อันยังหน้าห่อเข่าในกา เนาะได้เก็บคู่ปีมาบ้าปีนี้บ่ได้จักดอก
มันออกหลายเด้อเฮ้ยมันออกก่อนเลาะหัวปีนะมันออกหลาย
มันออกแต่หัวปีมันหลาย
อืม
จน
เนาะ
อืม
มันก็สิออกเนาะ
จนเรื่องหิมุหิมา
เป็นเรื่องฮิมูฮิมาได้เต็มกระตุ้งกระต้าเนาะ
ได้รอบแรกก็มื้อนั้นได้สิบกว่าโลแหละ
ปวดโพ
มันออกหลายโพดโพล่ะ
ม่วนที่แต่มื้อนั้น
ฉันบ่ม่วนฉันไม่ได้ไป
ไปสองรอบก็ได้สองรอบ
ม่วนเธอบอกไป
มันบ่ได้ย่างป่าเฮิงเลยมันแบบว่าไปย่างแล้วมันเมื่อยแต่เก่านะเฮาย่างคู่มือคู่มือแล้วมันบ่เมื่อย บัดเฮาย่าย่างแล้วมันเมื่อยบัดนี้นะ
มึงซื้อยาตุ้ยนะมากินมึงนะมันตุ้ยแน่ กินแล้วจ้อยกินแดง
ลุยและจอยมาลองกองแกงนี่มันบ่ได้อยากกินข้าวสิไปฉีดบำรุงอีกอยู่
บัดกูนี่นะ อยากให้มันลงมันคือบ่ลง
บำรุงส่ำใดก็บ่ขึ้นข้อยเดะ
เนาะน้ำ
อือ
คนคนมันจิตจอยนะเป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้องจ้ามาข่าวเส้นของเราจ้า
เอาอามเจ้าคือไม่ไปเก็บผักโบมาซอย
ดอกโบในใส่
อยู่หนาน
ไม่นานเลย
เอา
เอาบ่
เอาอันนี้เอาอุใส่โลด
อืมซอยกับผักหอมน้อยเด้
อืม
นะจ้าพี่น้องจ้าเป็นอันเสร็จสิ้นจ้า
ลกแล้วเหรอเธอ บ่
นี
นะ
่
ลกเอาโลด
โลกก็รู้แล้วคำพูโลกได้ไม่ได้ปัวโหได้นะ
อืม
แล้วเธอไม่ใช่ได้หัวมันเหรอ
โอ้ยังบักหลายๆ
มาเด้อพี่น้องเด้อแล้วเรียบร้อยจ้าตัวนี้ฉันจะซอยใส่อันโหยหน้าเอาเนาะ เราไม่ซอยใส่
เหี
อันนี้
้ยวเหี้ย
เหี่ยวรีโหลด
เอาสองเงานะ
จ้าแล้วแต่นะคะ พักกันน้องเอ้ย
เฮ้อโอ้ยมันคือเออโฟกัสเธอแน่
จ้า นี่
เออ สำเนียงเขาก็ถอดขายได้แล้วนะ
เจ้าก็ประกาศขายอยู่แล้ว
โอ้ยไอ้แขกอยากซื้ออยู่มื้อนั้นคนละว่าโอ้มันยังน้อย
แล้วซื้อไปขายต่อบ่
บอเราจะซื้อไปใส่ในงานนี่
ใส่ในงานนั่น
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาขายกันเท่าไหร่
ป้าไอ้เต่า
กิโลหนึ่งสี่สิบพัน
หาว่าอุดน้ำคันถือปดานาไม้ข่อยเน่
โอ้ยมันบริคือเรือน ยามแรงเด้อน้ำ
เจ็ดแปดสิบพุนนะจ้าเราดูฝน
สี่สิบพันค่อยซื้อมืออันผู้แขนพอค่อยนั่นอยู่บ้านหนองบกนะ
ผูก
แม่นอยู่บ้านเก่า
ว่าอะไรอยู่บ้านน้องโบก
โลสี่สิบ
อันนี้อยู่สวรรค์นะคะ
ไม่ฉันจะขายโลละร้อย
ฮิบลกขายล้นพอลกกำลัง มีเพื่อซื้อก็ได้
ผักหอมพอปลูกบ่ได้บ่ได้มุง
อืม
แต่ก็ว่านแล้วก็เอาผ้าตัวนี้ไปมุงนี่ก็ได้
ทอดกระเทียมก็ได้พี่น้องเอ้ย
ถ้า ไปลงจ้ะ
อืมพอมันใส่เนี่ยต่อของคุณ
เหรอ
ไม่เอาตรงนี้ก็ได้แค่นี้ก็พอนะจ้าห้ามบริเอาใหม่เดี๋ยวพี่น้องอย่ามันขม
เอาพอประมาณ
เอาพอประมาณนะจ้าพอมันหอมเลยว่าเออได้กินผักกระเทียม
ให้มันหอมเฉยๆ
ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ใช้พริกตัวได้บัด
จ้า ไม่ใส่บัตรนี่
ถั่วดินบ่
วัดสันวัดสีนะจ้า
อยากบ่เฮ้ยเองว่ามันหกนะครัวเองนะ จะเอียงแน่สปุกสำปุ้ยเครื่องลาย
ของลาย
อันนี้ก็อยากเอาไว้อันนั้นก็อยากเอาไว้
จ้า
บ่เอาไว้นะได้ มีแต่ผู้ลัก
อืม
มีแต่ขโมย
มีแต่ขโมยโจร
อืม คันคันที่จริงก็คันมันอยากปีนเข้ามาเอามันก็ได้อยู่ดอกเฮ้ย
อืม
<laughs> หากแต่ว่ามันก็สิเอายากแน่นะทุกคน
จ้า อย่ามันลวกมือโอ๊ยใส่เสือขอเดี๋ยวสิจุ่มหม้อซะเลยเนาะ
อืม
อืม อืม อืมโอ้ยจะเป็นยากเลยนะซูเปอร์ปะเพิ่งไป อืม
เนี่ยมันคือบทจั่วเฉยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นะจ๊ะเดี๋ยวมันจะไหม้หม้อเนาะ
อืม
ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
อืม
เดี๋ยวจะมาล่างพี่น้องเอ้ย นะจ๊ะเป็นอันเสร็จสิ้นจ้า
เอาลงนะไม่เคยผักหอมตัว เอาลงโลดใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มีไหล
เออเอาลงโลด
เดี๋ยวว่าอยากใส่ตังหากลงเลยหรอ
ไม่ไม่ไม่ใส่ลงโลด
อืม
ใส่ลงมันหมดมันจะได้หอมหอมอยู่ในนั้นแหละหอมอยู่ในหม้อนั่นแหละ
จ้า อืมนี่ก็ลงนะ
อืม
ลงไปเลยพี่น้องเออ อันใดหอมๆคนลงไป นะจ๊ะ แซ่บแซ่บอยู่หน้าตรงนี่ อยู่ที่บักหอมนะจ๊ะพี่น้องจ้ายั่วๆจ้ามาเด้อพี่น้องเอ้ยขายจากทงละยี่สิบบาท
อืม
นะจ๊ะ
เนาะ
ใส่กับน่องไก่
อืม
นะจ๊ะวันนี้ไม่ได้ใส่กระดูกหมูกระดูกมันแต่อย่างใด
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่ได้ซื้อหมูมากินนานแล้วตั้งแต่หมูเป็นโรค
จะงดเนื้อนะคะช่วงนี้ กินแต่ของ ซี พี เท่านั้นนะจ๊ะเป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย
อืมเสร็จสิ้นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมไปกินนะพี่น้องนะ
จ้า
เตรียมพร้อมแล้วพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่วะ
อย่าปูสะ
มาเด้อมาเด้อทุกคนมากินนำกันเด้อต้มข้าวเปียกซีมืออาร์ตี้ถือว่าแซ่บนะทุกคนเนาะ มา อิหยังโอ้ย
นั่ง
โอเคแล้วทุกคนคลิปนี้ก็อำลาพาจากในการ ทำ
เยอะยกเด้
ข้าวเปียกไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย ถ้าสิไปโลอันนี้ต้องมันยกคนละ
ติดตามคลิปหน้าทางช่อง
จ้า อาร์ตี้
อาร์ตี้กระดับกันพี่น้องจ้า